สมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว ภายใต้โครงการประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่า ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สื่อมวลชน ภาคประชาชนและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ในการจัดทำแผนพัฒนาท่องเที่ยวอย่างเชื่อมโยง การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในระดับพื้นที่จังหวัดแพร่ ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณโดย สสปน หรือ ทีเซป เพื่อส่งเสริมการกระจายรายได้ การจัดทำแผนเพื่อขอสนับสนุนจากจังหวัดแพร่ พัฒนาการใช้โซเชียลมีเดีย โดยเน้นการมีส่วนร่วมผ่านการประชุม มีผู้สนใจจากชุมชน ผู้ประกอบการทั่วจังหวัดแพร่เข้าร่วมการประชุมจำนวน สอง วัน โดยปฏิบัติตามแนวทางของสบคจังหวัดแพร่อย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ด้วยความเป็นห่วงตอนแรกก็เป็นห่วงว่า จะไม่ปลอดภัยในการอบรม ก็เลยมาเฝ้าน้องและให้ปฏิบัติตัวในการสวมแมสและเว้นระยะห่างในการประชุมอะค่ะ ก็ เท่าที่สังเกตแล้วในการประชุมก็ถือว่าจัดระบบได้ดีมีการสวมแมสทุกคนทั้งวิทยากรแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรม การเว้นระยะห่างในการอบรมของผู้เข้ารับการอบรมก็ถือว่า ปลอดภัยและมีเจลแอลกอฮอล์ให้กับให้ทุกคนนะคะ
ประโยชน์ที่ได้
ประโยชน์ที่ได้รับก็คือน้องอะสามารถเอาไปต่อยอดในการเลือกเรียนที่จะไปเป็นประกอบวิชาชีพต่อแล้วเลือกในการที่จะเรียนในคราวข้างหน้า แล้วก็พอดีเด็กๆเขาก็สนใจในเรื่องของคอมพิวเตอร์อยู่แล้วในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์อะค่ะ ก็เลย เป็นอาจจะเป็นจุดประกายให้ ในการเลือกเรียนแล้วก็ในการประกอบอาชีพในวันข้างหน้า หรือว่าเลือกเส้นทางในชีวิตของตัวเองอะค่ะ ขอบคุณโครงการดีๆที่ให้กับเยาวชนค่ะ
วิเชียรชัยบุญทาครับผม วันนี้ได้มาอบรมไปวันที่สองแล้วครับรู้สึกว่า ยังยังดีใจแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
ในการจัดครั้งนี้นับเป็นกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมประชุม เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ต่อชุมชน ทั้งด้านที่พัก อาหาร ของฝาก ของที่ระลึก เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ขอบคุณโครงการประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่า สนับสนุนโดย สสปน งานนี้มีเสียงตอบรับว่าดีมาก อยากให้มีการจัดอีก จารุณีกฐินหอม จังหวัดกาญจนบุรี รายงาน